โดนัลด์ทรัมป์โพสต์โซเชียลส่วนตัว ขอให้ไทยและกัมพูชาหยุดการสู้รบกัน ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้โทรไปหาฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับผม ทางฮุนมาเน็ตนั้นก็ได้บอกว่าต้องการจะให้มีการหยุดยิง แล้วจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้โทรหานายภูมิธรรมนะครับผม ซึ่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ทางคุณภูมิธรรมเองก็ได้บอกว่าพร้อมที่จะหยุดยิง แล้วก็มาเจรจาด้วยสันติและด้วยความจริงใจนะครับผม พร้อมกันนี้ในข้อความของโดนัลด์ทรัมป์ที่โพสต์ออกไปก็มีข่มขู่นิดๆด้วยนะครับ ว่าทั้งสองประเทศนั้นยังมีการเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกาติดค้างอยู่ ถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งยังไม่หยุดสงครามนี้ ทางอเมริกาจะไม่คุยเรื่องการค้าด้วยเลยนะครับผม